สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิวนมผึ้งนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่า Royal Jelly นะครับ ผมลองสั่งมากินอยู่สองยี่ห้อนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกก่อนว่าสาเหตุที่ผมลองสั่งมากิน เพราะว่าผมเองมีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้อยู่ไม่ได้เป็นมากนะครับ ก็จะมีแพ้ฝุ่นแล้วก็แพ้อากาศ เวลามีอาการน่ะก็คือแบบประมาณว่ามันจะแบบ มันจะหายใจแบบไม่ค่อยสะดวกนะครับ จะจมูกตันๆ จะคัดจมูกประมาณนี้นะครับ ก็เลย ลองสั่งตัว นมผึ้งมากินดูนะเพื่อนๆ ผมลองสั่งมาทั้งหมดสองยี่ห้อนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อแรก นะครับ มันจะเป็นกระปุกเป็นขวดอย่างนี้นะครับ ผมกินหมดไปแล้วหนึ่งกระปุกนะครับ อันนี้เป็นกระปุกที่สองจะเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่เอง อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ เป็นตัวนี้ ตัวเม็ดเหมือนกันเลยนะเพื่อนๆ เนี่ยเม็ดมันจะเป็นแบบนี้ ผมกินหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะครับ ตัวนี้ก็กินหมดไป น่าจะสองกระปุกแล้วนะครับเพื่อนๆ ตัวเม็ดเนี่ยมันเหมือนกันเลยนะ สองยี่ห้อเนี้ยเหมือนกันเลย เดี๋ยวมาดูในเรื่องของ สรรพคุณก่อนนะเพื่อนๆ อันนี้ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของงานวิจัยเลยนะครับ เขามีงานวิจัยมารองรับนะครับเพื่อนๆ ที่หลักๆเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของการช่วยเรื่องของคนที่แบบว่าอายุเยอะแล้ว อาการวัยทองอะไรพวกนี้ครับ อันนี้มีผลวิจัยแบบชัดเจนเลยว่าสามารถช่วยได้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือในเรื่องของมันสามารถช่วยลดนะครับ ไขมันในเลือดได้นะ อันนี้ก็คือมีงานวิจัยชัดเจนเหมือนกัน อีกอันนึง มันจะช่วยนะครับในเรื่องของการบรรเทาอาการสำหรับคนที่กำลังจะเป็นประจำเดือนนะครับ อาการยังไงบ้างไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพื่อนๆ แต่ว่าเขามีผลวิจัยแล้วนะครับว่ามันสามารถช่วยได้ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ในเรื่องของการช่วยรักษาแผลนะครับ ที่จากคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยให้แผลแบบหายหายได้อย่างเร็วขึ้นนะครับ ตัวนี้ผมเห็นสาวๆกินกันเยอะเลยนะครับ มันช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะเพื่อนๆ เรื่องของพวกผมพวกเล็บอะไรพวกนี้นะครับ จะดูดีขึ้น มันจะมีพวก อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีพวกวิตามินเยอะมากเลยนะครับ ในตัวนมผึ้งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ แบบว่า อ่า คุณประโยชน์แบบเยอะมากๆเลย ดังนั้นมันจะมีส่วนช่วยอย่างบางคนเนี่ยบอกว่ากินไปแล้วนะรู้สึกว่าแบบผิวหน้ามันดีขึ้นอะไรพวกนี้ มันก็จะไปสอดคล้องกับผลงานวิจัยนะเพื่อนๆ ในเรื่องของการช่วยสำหรับคนที่แบบอาจจะเป็นสิวเป็นอะไรพวกนี้นะครับ แผลสิวแผลอะไรพวกนี้มันก็จะหายขึ้นนะครับ บางคนก็บอกว่ากินแล้วผิวมันแบบเนียนขึ้นใสขึ้นอะไรเงี้ย อันนั้นแล้วแต่คนนะครับ แต่ตัวผมเองนะครับ หลังจากที่ลองกินแล้ว ในเรื่องของผิวเรื่องอะไรไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ <laughs> จะมาเล่า ว่ากินตัวนี้แล้ว ยี่ห้อนี้นะครับ สิ่งที่กินแล้วรู้สึกดีอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ การนอนนะครับ มันทำให้รู้สึกว่านอนหลับดีขึ้นหลับสบายขึ้นนะครับ ตัวนี้อันนี้เห็นผลชัดเจนเลย ส่วนอย่างอื่นนะครับ อย่างอื่นนี่ผมไม่ไม่ไม่รู้สึกอะไรเลย แล้วก็ตัวนี้ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลย ตัวนี้ตัวนี้ที่เป็นประเด็นเลยครับ มีประเด็นตรงที่ว่าผมกินแล้วอ่ะผมมีเอฟเฟกต์ก็คือแบบกินแล้วมันจะปากแห้งคอแห้งนะครับทำให้รู้สึกแบบว่าอยากจะกินน้ำนะเพื่อนๆ แบบหิวน้ำทั้งวันเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวนี้เขาไปใส่อะไรเพิ่มเติมเข้ามาหรือเปล่า ตัวนี้กินแล้วแบบ สำหรับผมนะมันไม่ค่อยโอเคอะ อีกอย่างหนึ่งก็ตัวนี้กินแล้วไม่ได้รู้สึกเหมือนตัวนี้เลย ตัวนี้กินแล้วรู้สึกแบบนอนดีขึ้นหลับดีขึ้น ตัวนี้ไม่ไม่รู้สึกอย่างนั้นเลย แต่ว่าผมซื้อมาซะเยอะเลยเพื่อนๆ อันนี้ สั่งกระปุกใหญ่มาด้วยนะเนี่ย ตัวนี้กินได้เป็นปีเลยนะครับ สามร้อย สามร้อยหกสิบห้าเม็ดนะครับ ตัวนี้ อันนี้ยี่ห้อเดียวกันเลยนะครับ เขามีแบบกระปุกเล็กแล้วก็กระปุกใหญ่ นี่ จัมโบ้มากเพื่อนๆ ส่วนตัวนี้ เวลาที่เราไปซื้อมาตามท้องตลาดเนี่ย จะบอกว่าเป็นของจริงหรือของปลอมเราก็ดูไม่ออกนะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเขาจะพิสูจน์กันยังไงว่าเป็นของจริงของปลอม อย่างตัวเนี้ย ยี่ห้อเดียวกันเลย ยี่ห้อเดียวกันเลย แต่ว่าฉลากไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆ อย่างตรงเนี้ย ฉลากไม่เหมือนกัน ไอ้ตัวเนี้ยเขาเอารูปดารามาติดใส่เพิ่มนะครับ แล้วก็บางทีเขาก็จะบอกว่าเป็นล็อตใหม่ล็อตเก่าก็เลยไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เขาจะมีวิธีตรวจสอบอยู่อย่างหนึ่งเพื่อนๆ ตรงเนี้ยมันจะมีบาร์โค้ดอยู่ เราสามารถทำการสแกนเข้าไปเช็คได้ครับว่ามันขึ้นในตัวรหัสเนี่ยเข้าไปตรวจสอบว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นผลิตภัณฑ์ของเขาจริงๆหรือเปล่านะครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆไอ้ตัว ที่ต้องขูดขูดเลขนะครับเพื่อนๆเงี้ยเดี๋ยวผมจะลองขูดนะครับ แล้วก็จะลองสแกนดูนะเพื่อนๆว่า พอสแกนเข้าไปแล้วอ่ะมันไปตรวจสอบแล้วมันจะขึ้นว่ายังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เพื่อนๆ ตอนนี้ผมขูดเสร็จแล้วนะครับ พอขูดเสร็จแล้วมันจะมีตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรอยู่นะครับ ตรงนี้มีทั้งหมดสี่ชุดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสแกนก่อนนะครับเพื่อนๆ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก่อน พอสแกนเสร็จนะครับ ข้างบนมันก็จะมีลิงก์ให้เรานะครับ ลองกดลิงก์เข้าไป ตรงนี้เขาบอกว่าให้ทำการตรวจสอบผลิตภัณฑ์นะเพื่อนๆ ก็ใส่นะครับ ใส่ตัวเลขสี่ อ่า สี่ชุดนะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ผมใส่ไปครบสี่ชุดแล้วนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม Go นะครับ มันจะขึ้นข้อความมาตรงนี้เพื่อนๆบอกว่า ขอแสดงความยินดี ผลิตภัณฑ์นี้เป็นของแท้และรหัสความปลอดภัยนี้ไม่เคยถูกใช้งานมาก่อน อันนี้เขายืนยันว่าเป็นของแท้นะครับ แล้วก็เป็นรหัสที่ยังไม่เคยถูกใช้งานมาก่อน เดี๋ยวผมจะลองนะครับ กดปุ่ม Go ซ้ำเป็นครั้งที่สองนะครับ พอผมกดเพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่ารหัสนี้ถูกใช้ในการตรวจสอบแล้วเป็นครั้งที่สองนะครับ ถ้าเพื่อนๆกดแล้วมันบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยก็แสดงว่ามั่นใจได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่า อ่า มันเป็นนมผึ้งแท้ๆหรือเปล่า แต่อันนี้มันแค่ตรวจสอบว่า อ่า ผลิตภัณฑ์นี้นะครับ เป็นของบริษัทนี้จริงๆนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าปลอมแปลงมานะครับ เวลากินเราจะไม่ได้รสชาติอะไรนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะเคลือบนะครับ มันจะถูกเคลือบเอาไว้แล้ว ไอ้ตัวนมผึ้งมันจะอยู่ข้างในนะครับ ผมลองเคยแกะดูนะครับ ข้างในมันก็จะเป็นสีสีประมาณนี้แหละครับ สีออกเหลืองๆอ่อนๆ คล้ายๆกับนมข้นหวานเลยเพื่อนๆ ถ้าสมมติว่าใครแบบหลอกนะครับ เอานมข้นหวานมาแบบมาทำขายอย่างเงี้ย เราก็ดูไม่ออกนะครับ เพราะว่าที่ขายขายกันตามออนไลน์ก็มีเยอะมากเลยเพื่อนๆ มีหลายยี่ห้อเลย ทั้งถูกทั้งแพงนะครับ แบบว่าเต็มไปหมดเลย ส่วนจะพิสูจน์ยังไงว่าเป็นของแท้เนี่ย อันเนี้ยนี่คือปัญหาเลยครับ ไม่รู้เหมือนกันเลย โอเคเพื่อนๆ อันนี้ก็มารีวิวนะครับ มาเล่าประสบการณ์นะครับ เฉพาะสองยี่ห้อนี้ที่ผมเคยกินแล้วเป็นยังไงบ้างก็มาเล่าสู่กันฟังนะเพื่อนๆ โอเค คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม